สวัสดีค่ะ สวนมารีจ้า สวนมารีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามากดติดตาม มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ติติงมาได้นะคะจ้ะ แล้วก็มีอะไรคำแนะนำอะไรก็ทักบอกได้นะคะ ก็มารีก็ทำไปแบบว่า ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะคะจ้ะวันนี้มาดูเรื่องพลูกินหมากเนาะ พลูกินหมากเนาะท่านไหนอยากได้ก็ทักมานะคะพลูกินหมาก นะคะ วันนี้ มีม้าสีหมอกนะ เป็นบอนสีนะคะ เป็นบอนสี แต่มีไม่กี่กระถางนะคะ แต่อยากให้พี่น้องได้ นะคะม้าสีหมอกท่านไหนยังไม่มีนะคะ ม้าสีหมอกนะคะ250นะคะไซส์นี้เลยนะคะ เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดนะคะ ที่สวนเป็นไม้นอกตู้นะคะม้าสีหมอกนะคะ แล้วก็ ต้นนี้น่าจะเป็นหยาดฝน เนี่ยค่ะ250มี2ต้นนะคะหยาดฝน นะคะ250นะคะ แล้วก็ ไก่โอ้นางไหมนางไหม ลูกไม้ต้นนี้มีท่านไหนรับไหมคะ นะคะ ไม้ต้นนี้นะคะ กระถางนี้มี2ต้นนะคะ350ค่ะ นะคะ มีแต่2ต้นหมดเลยทุกกระถางนะคะมีหลายกระถางอยู่นะคะ แล้วก็ ทหารพราน ทหารพรานทหารพรานอุ้ยทหารพรานมีกอเดียวคงไม่ได้ขาย <laughs> นะคะ แล้วก็มี อะไรนะ สิงหโมลาค่ะสิงหโมลาสิงหโมลามี2กระถางนะคะ สิงหโมลา นะคะ ห่อตุ้มส่งได้นะคะ2กระถางสิงหโมลามี2กระถางกระถางละ250ค่ะไม่รวมส่งนะคะทุกอย่างไม่รวมส่งนะคะ นะคะสิงหโมลามี2กระถางนะคะมี2กระถาง ไซส์ราคาเดียวกันเลยนะคะ นะคะแล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วค่ะนี่ก็ มัน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไก่สุดสงวนไม่แน่ใจ เดี๋ยวถ้ารอแน่ใจมาเลยจะมาลงให้อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชม พลูเปรูนะคะ พลูเปรูกระถางหนึ่งมี2ยอดนะคะ พลูเปรูนะคะ กระถางหนึ่งมี2ยอดนะคะ250นะคะ นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ พลูเปรูแล้วก็พลูลงยาพลูลงยานี่150นะคะ พลูลงยานี่150นะคะแล้วพลูกินหมากเมื่อกี้ดูเดี๋ยวพาไปดูไซส์ใหญ่ค่ะ นะคะพลูกินหมากเมื่อกี้ได้บอกราคาหรือยังนะคะ พลูกินหมากด่างนะคะ นะคะ ก็พลูกินหมากด่างกระถางหนึ่ง150นะคะมี2ยอดเราเสียบไว้2ยอดนะคะเสียบไว้2ข้อนะกระถางหนึ่งเสียบไว้2ข้อนะคะ นะคะ อ้าว <laughs> บางกระถางก็มี2ใบอย่างเงี้ยค่ะ2ข้อนะคะ แต่ติดแล้วค่ะนะคะติดแล้วเพราะว่าตอนที่ใบเขายังไม่ติดเขาก็นอนแอ้งแม้งอยู่นะคะอันนี้ไม้ยอดนะคะกระถางนี้ยอด3ข้อเลย250นะคะ อันเดียวเอาไป100ก็แล้วกันนะคะ <laughs> ใบเดียวเอาไป100โอ้ย80 บาท <laughs> ใบเดียวเอาไป80 บาทนะคะไม่รวมส่งนะคะจ้ะ พลูกินหมากนะคะเมื่อกี้ดูไซส์แม่แล้วเนาะดูไซส์แม่นะคะ ออมชมพูนะคะออมชมพู นะคะออมชมพูก็มีเหมือนเดิมพิงค์สปอร์ตก็มีเหมือนเดิมนะคะถามมาได้นะคะแล้วก็จะพาไปดูทรีคิง นะคะ เบอร์เบิลหมากนะ กระถางนี้เวอร์วังมากนะคะ กระถางนี้เอาไป650นะคะ เป็นอะไรอ่ะเป็นเบอร์เบิลหมากอีกตัวหนึ่งอ่ะที่อะไรนะเขาเรียกอะไร <laughs> ที่ตัวคอมแพค <laughs> คอมแพค <laughs> นะคะมารีพูดผิดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ จ้ะแล้วก็มี นี่นะคะทีคิงอย่างเงี้ยนะคะ250นะคะ แล้วก็ทีคิงสามกษัตริย์นะคะ อันนี้จะเป็นทีคิงสามกษัตริย์หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นทีคิงสามกษัตริย์หมดเลยนะคะ เนี่ยพุ่มอย่างเงี้ยนะคะ350นะคะ2ยอด2ยอดค่ะ2ยอด นะคะ ทีคิงสามกษัตริย์อันนี้เป็นทีคิงสามกษัตริย์หมดเลยนะคะ ใบกระถางนี้ป้ายนะคะ อันนี้เป็นทีคิงค่ะไม่ใช่ทีคิงสามกษัตริย์อันนี้ทีคิง นะคะ อันนี้ก็190 บาทนะคะ จ้ะ โอ้ นะคะแล้วก็ไม่มี กวักโพทองหรือว่าพัดโบก ไม่ใช่กวักโพทองเสน่ห์จันทองหรือว่า จันพัดโบกนะคะ จันพัดโบกอยู่ที่120 บาทนะคะ กอใหญ่อยู่ด้านในลืมมาให้ดูนะคะ120 บาทมีหลายกระถางนะคะถามเข้ามาได้นะคะ กวักพระพรหมนะคะกวักพระพรหม กวักพระพรหมกระถางอย่างเงี้ย150 บาทนะคะเป็นกอเขาแตกกอมาเองนะคะเขาแตกกอมาเอง นะคะไม่รวมสมทุกกระถางนะคะ กวักพระพรหม กวักณหน้าทอง กวักณหน้าทองนะคะกวักณหน้าทอง นะคะ กระถาง8 นิ้วเลยนะคะ อันนี้290นะคะ290มีกระถางเดียว <laughs> นะคะแล้วก็กวักพระพรหม190นะคะ กวักพระพรหม190นะคะค่ะ แต่ก่อนก็ขายอยู่แพงอยู่นะแต่ก่อนขาย250อะไรนี่แหละ อันนี้เอาไปโปรไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็ อะไรนะ ก็อดซิลล่า หรือออมแคะด่างนะคะ อีพิ ห่อซับนะคะ250นะคะ ไม่ได้ตกแต่งเขาเลย <laughs> อายพี่น้องเด้อ <laughs> นะคะ เยอะนะคะสวยกำลังสวยใบไผ่คุมหมดแล้วใบไผ่ร่วงลงมานะคะ ถ้าเกิดจะเอาออกมาโชว์พี่น้องก็จะประมาณอย่างนี้ นะคะอย่างนี้เลย นะคะ ปนั้นใบไผ่ <laughs> ก็ใบไผ่ก็ยังไม่เอาออกหมด <laughs> นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ อีพิกรอบซับด่างเหลืองนะคะเขาบางใบเขาจะด่างเหลืองเงี้ยค่ะ นะคะ ก็บางกระถางก็เยอะนะคะเนี่ยค่ะเหลืองอย่างเงี้ย นะคะ เหลืองตามข้ออย่างเงี้ยใบเขาจะเหลืองนะคะด่างเหลืองนะคะ อีพิกรอบซับด่างเหลืองนะคะ250เนาะ พูดผิดขอประทานอภัย <laughs> นะคะลืมคำพูดได้มารีน่ะ ประมาณอย่างนั้นแหละ แล้วอย่างอื่นก็มีเหมือนเดิมนะคะดูชมอโลฮาอโลฮาอโลฮากอใหญ่ฟอร์มใหญ่ไม่ได้พาชมนานแล้วเนาะ กอใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะ หลุดจาก <laughs> หลุดจาก ดูสิ หน้าร้อนแล้วที่ใบเขาก็จะละเร็วมากเลยนะคะดีนะว่ายังเอาน้ำใส่ล่อน้ำไว้นะคะ ถ้างั้นกอคงจะโรยไปเหมือนบอนสีจ้า ชมอโลฮาเนาะอโลฮา ยามเย็นวันเสาร์นะคะ ยามเย็นวันเสาร์วันนี้มีมิลกี้เวย์นะคะมิลกี้เวย์ใบกลมนะคะ มิลกี้เวย์ใบกลมมันต้นนี้ด่าง half เลยอยู่ในกระถาง15 นิ้วนะคะไซส์เล็กเราก็มีอยู่นะคะไซส์เล็กเราก็มีอยู่ขายอยู่ที่ 3,500 นะคะค่ะ เดินเป็นสิงหโมลาสิงหโมลาต้นใหญ่นะคะต้นแม่นี่ต้นลูกก็ยังไม่ได้แคะออกนะคะแต่ก็มีขายที่จำหน่ายที่ต้นคลิปให้ชมนะคะ สิงหโมลาบอนสีเริ่มสวยนะคะบอนสีเริ่มสวยอวดบอนสีก่อน <laughs> นะคะ หนุมานอมพระพลานางพลิ้วนะคะนางเสือดาวนะคะแล้วก็อันนี้ลูกไม้กระถางนี้ลูกไม้นะคะ อันนี้อะไรนะ สีเบญจรงค์ไหมไม่แน่ใจมีป้ายมาด้วย สวยค่ะสวยนะคะมีเยอะอยู่ค่ะนะคะเยอะ กอนี้ก็ โซนนี้ก็จะเป็นกอที่เก็บแม่พันธุ์นะคะเก็บแม่พันธุ์พญาพันวัง <laughs> นะคะหลังจากที่ ใบเขาโรยไปเลยนะคะใบเขาโรยไปเลยนะคะ อันนี้ ลืมชื่ออีกแล้ว นะคะ พญาพันวัง นะคะ แดงสดใส นะคะ ต้นนี้จะเป็น ไก่ทองประเสริฐนะคะกระถางนี้ขายอยู่290นะคะ290นะคะ นะคะ จ้ะเดี๋ยวจะพาไปชมเจ้ายักษ์เนาะเพิ่มเติมอีกทีนะคะอันนี้ Black Marble นะคะ Black Marble นะคะ <laughs> เรียกไม่ถูกขอประทานอภัยนะคะนะคะต้นลูกมีจำหน่ายนะคะ 1,200 ชำติดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เขาวนเอ็นหาแสง นะคะ มี2ต้นนะคะ ฟุตกว่านะคะ เขาเอ็นหาแสงเพราะว่าต้นแม่เขาอยู่ข้างบน <laughs> นะคะต้นแม่อยู่ข้างบนเอ็นหาแสง Black Marble นะคะ ตัดสดไม่มีนะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินชมไอ้เจ้ายักษ์นะคะ นะคะอัปเดตเจ้ายักษ์นะคะวันนี้นะคะ <laughs> อันนี้ประเภทข่านะคะข่ากระขิงนะคะอยู่ตรงนี้ข่ากระขิง ข่าด่างสีทอง สีขาว นะคะ แล้วก็ นะคะแล้วก็ บอนกระดาษทองสวยไหมคะ ยามเย็นนะคะ ยามเย็นนะคะประกายสวย นะคะ บอนกระดาษสีทองนะคะ มีทั้งหมดอยู่5ต้นและ1ลูกต้นนี้1ลูกต้นนี้เราปล่อยอยู่นะคะมี2ใบกับ1หลอดแต่ที่จริงเขามี 4-5 ใบแล้วนะคะมารีตัดออกนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ขยายพื้นที่เขา เขาก็เลยละใบนะคะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ เอาไป 6,500 นะคะ 6,500 เนี่ยค่ะ ทองประกายเขาทองประกายของเขาเองนะคะ บอนกระดาษทอง บอนกระดาษด่างทอง นะคะต้นนี้ก็เริ่มด่างมานะคะแต่ที่แน่ๆก็คือแค่ประกายเนี่ยมารีก็ถูกใจแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมเจ้ายักษ์นะคะ อัปเดตเจ้ายักษ์นะคะเขามี2ลูกอยู่คู่ข้างแล้วนะคะ เจ้ายักษ์นะคะ เจ้ายักษ์ ชัดเจนไหมคะพอดี ฝนเริ่มไม่ใช่ฝนเด็ก พระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วนะคะ เจ้ายักษ์นะคะมีลูกเจ้ายักษ์อยู่นะคะมีไซส์390 600แล้วก็1,200นะคะลูกเจ้ายักษ์นะคะ ก็ท่านไหนอยากได้ก็ทักมาดูว่ามีไซส์ไหนแบบไหนยังเหลืออะไรยังไงนะคะคุณมารี ฟาโร แค่อาทิตย์กว่านะคะมารีตัดจนเหี้ยนเลยที่ให้ดูคลิป เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ประมาณ อาทิตย์กว่านะคะที่ว่าตัดจนเหี้ยนเลยหนีลายแดง <laughs> แป๊บเดียวค่ะมาแล้วนะคะสวยมากนะคะแป๊บเดียวหน้าโหดๆเลยนะคะฟาโรถึงเขาจะถูกแต่เขามีเสน่ห์ไม้เขาเป็นเสน่ห์ของเขาอยู่ในตัวเนาะคนที่ชอบเนาะคนชอบต้นไม้เนาะ <laughs> เขามีเสน่ห์มีเสน่ห์บนใบของเขานะคะมีเสน่ห์บนใบของเขาเราชอบเนาะเราก็บอกว่ามีเสน่ห์ <laughs> แต่ไม่ท่านไหนไม่ชอบต้นไม้อาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ ดูหน้าโหดๆอย่างนี้เลยนะคะ หน้าโหดๆงองุ้มนะคะ งองุ้มต้นใหญ่กำลังจะได้โดนตัดเหมือนกัน นะคะ โดนตัดอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนตัดอีกแล้วนะคะโอเคค่ะงั้นวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะเมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปแล้วก็ลงเพิ่มคลิปใหม่ นะคะโทรศัพท์ตัดแล้วก็ เครื่องร้อนนะคะ งั้นวันนี้ขอมารีขอ ลานะคะขอลาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆที่ทักเข้ามาแอดไลน์มานะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเลยนะคะเบอร์โทรมารีคุยกับมารีเลยนะคะค่ะ งั้นวันนี้มารีขอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะปลอดภัยจากห่างไกลจากโควิดนะคะสวัสดีค่ะจากใจมารีจ้า